พัฒนาโดยกรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคม แดดลมลมตก ที่บริเวณอ่าวทุ่งซาง ตำบลชมโค อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร วันที่สี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีณบริเวณอ่าว ทุ่งซางตำบลชมโคอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ทางด้านโน้นก็คืออ่าวทุ่งมหา นี่แหละคือ อ่าวทุ่งซางทรายขาว น้ำใสฟ้าสวย
ตกอะไรกันนะ
ตกปลา
ปลาอะไรมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ตกปู
ตกอะไรฮะ
พวกไอ้สากระทง ปลากระทงปลาสาก
ขึ้นมานี่
โหนี่ต่างอะไรอย่าง
ใช่
คล้ายๆปลาเข็งอะไรพวกนั้นใช่ไหม
นั่นแหละ
ไปทำอะไรได้อะคะ
ทำได้หมดห่อหมกปลาเค็มเลยได้หมด
อ๋อเหรอ มันจะยาวเลยเหรอ
ยาว
มันอยู่ที่นู่น
นู่น
อ๋อ
อ๋อต้องออก
ตีไป
เอาต้องออกลึกๆเหรอ
ลึก ตีไปลึก
อ๋อ ทรายขาวน้ำใส ฟ้าสวย อ๋อ เห็น เขาอยู่ไกลๆนั่นคืออ่าวทุ่งมหาอ่าวทุ่งมหา ตรงนี้เป็นอ่าวทุ่งซาง ลมแรง